มาแล้วนะครับสำหรับสกินนาคอสอันใหม่โอ้บอกเลยว่าโคตรจะเท่แล้วเรามันเป็นสาวกนาคอสไงมันไม่มีไม่ได้ทุกคนดูสิครับว่าสกินที่เขาว่ากันว่าเป็นนาคอสหรือว่าซานิสกันแน่นะตัวนี้ <laughs> วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะมีสกินนาคอสอันใหม่เข้ามานะครับเป็นระดับ Mythical นะครับเขาเรียกว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดในบรรดาสกินในเกม อาร์ วี หรือเปล่านะครับถ้าไม่รวมกับสกิน collab นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสกินที่มีราคาสูงมากนะครับซึ่งมันเข้ามาวันแรกผมจะไม่จัดก็ไม่ได้นะวันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับเพราะว่าเราอยู่ตอนนี้เราอยู่ในรายการอะไรครับทุกคนรายการมูไว้ก่อนขอให้ไม่เหมานะครับ เนี่ยตบมือเองเลยครับไม่ต้องมีเอฟเฟกต์เลยทั้งนั้นไปลุยกันเลยดีกว่าครับวันนี้ผมเตรียมคูปองมาเพราะว่าผมจะไม่เหมานั่นเองนะจ๊ะเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามีกฎอะไรในเกมบ้างอันนี้เราก็ยินยอมไปนะคือเขาอธิบายแล้วก็ไม่รู้นะครับผู้เล่นสามารถเลือกอ่าเลือกของรางวัลได้สามชิ้นนะครับอ๋อไม่รวมรางวัลใหญ่นะจึงจะเล่นกิจกรรมได้โอเคมาเป็นกิจกรรมรังผึ้งนะทุกคนอ๋อ มาเป็นกิจกรรมรังผึ้งอย่างนี้นะครับค่อนข้างมีสิทธิ์ที่จะเหมา เออสำหรับเอฟเฟกต์สกินเนี่ยผมมองว่ายังไม่ค่อยเฟี้ยวขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราจะสุ่มไงเรายังไม่รู้เว้ยเพราะมันจะเป็นยังไงเราต้องไปเล่นเองใช่ปะและนาคอสผมมันยังไม่มีสกินเท่ๆอย่างเขาไงมันจะต้องจัดหรอปะเออไปครับสกินที่อยากได้เลือกสามของรางวัลนะครับที่เราอยากจะได้นะครับสกินที่เราอยากจะได้เนี่ยผมว่าฟีนิกซ์ก็เป็นสกินที่น่าสนใจนะแล้วก็เป็นเออร์รนะอีกหนึ่งอันแล้วก็อีกหนึ่งอันเนี่ยอืมผมว่าเรียงมาแล้วกันนะโอเคเลือกสามสกินนี้ครับลุยโลดมามากิจกรรมดูคูปองผมสิทุกคนเราเริ่มกันที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คูปองนะครับมาดูกันว่าเราจะเหมาทั้งหมดกี่ปองเห็นเขาบอกว่าเหมาเนี่ยประมาณ สี่พันหกร้อยสิบ คูปองนะทุกคนนี่คือราคาเหมานะครับแต่ว่าเราวันนี้เราอยู่ในการมูไว้ก่อนขอให้ไม่เหมาไงเอ้ยเปิดไปก่อนเลยหรือเปล่านะครับกดเพื่อเปิดช่องเอาเรื่องมาเปิดไปก่อนเลยจังเนี่ยจุดศูนย์กลางของรังผึ้งเนี่ยมักจะมีผึ้งตัวแม่อยู่ไปกันเลยสิวะ มายางอะ วอร์ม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 เนี่ยเริ่มที่เก้าปองนะครับผมเราไปจบกันที่กี่ปองนะเราเราลองเอียงมาทางนี้หน่อยอ่ายี่สิบแปดปองสิวสิวป่ะสิวสิวอ่า นี่ก็เป็นรางวัลของทั้งหมดนะครับที่เราจะได้นะทุกคนพอเราเปิดห้าช่องได้แล้วเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์สังหารนะครับแล้วก็ถ้าเปิดได้สิบสองช่องเนี่ยเราจะได้อ๋อเป็นรูปโปรไฟล์ใช่ป่ะอืมแล้วก็ท่าเต้นนะครับส่วนถ้ายี่สิบเก้าช่องเลยเนี่ยก็จะได้ป้ายประกาศของนาคอสนะครับโอ้มีป้ายประกาศด้วยนะสกินระดับนี้นะครับเท่เหมือนกันนะครับพอจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับสกินมายากลได้หรือไม่นะครับเปิดไปก่อนอีกสี่สิบแปดคูปองโอเค <laughs> ถ้ามันมาง่ายขนาดนั้นมันก็เกินไปป่ะเออมันจะเป็น skin rare ได้ยังไงถ้ามันมาง่ายขนาดนั้นถามหน่อยซิลองเอียงไปทางนี้หน่อยมาเปิดเป็นโลดเอ้ย skin มาแล้วครับ skin เขาเรียกว่า skin ลูกกระจอกที่เรากดไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะทุกคน skin เรียวมาเราได้ไปแล้วครับตอนนี้เราเหลือ skin เออร์ร skin ฟีนิกซ์แล้วก็ skin เอกของเรานั่นก็คือ skin นาคอสที่เราจะจะได้มากที่สุดนะครับไปเปิดตรงนี้หน่อยนะครับเพื่อแบบว่าเออเปิดไปได้เว้ยเราต้องเปิดตรงนี้ก่อนใช่ไหมโอเคเราเปิดแบบแสกกลางมาตรงนี้สักนี่นี่เราเก็บเราเก็บแถวบนก่อนเลยเออ เก็บแถวบนมาก่อน อ่าเฮ้ยเราเหลือช่องนี้ไหมไหม <laughs> เราเหลือช่องตรงนี้ไหมไหมเออเก็บไว้เปิดก่อนเราเปิดอ่าเราเปิดตรงนี้ก่อนดีกว่าอ่าเราเปิดอ่าฮึบฮึบอ๋อนี่ไงเขามีบอกในการันตีรางวัลพิเศษในสี่ช่องโอ้อย่างนี้นี่เองนะครับเขามีการันตีนะทุกคนไม่ใช่ว่าเปิดไปแล้วมันไม่ได้อะไรนะครับนี่เราก็หมดไปทั้งหมดเจ็ดร้อยปองนะครับตอนนี้ราคาแต่ละช่องมันก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอ่า skin แพงมักจะมาโอ้ยเออร่อมาแล้วครับผมโอ้โห เลือกสูงสุดได้ห้าช่อง skin เออร่อมาแล้วนะแล้วเมื่อกี้เราหมดไปประมาณสี่ร้อยกว่าปองเลยครับโอ้แพงเหมือนกันนะเนี่ยแล้วเราก็ได้ไปแล้วนะครับสำหรับท่าเต้นนาคอซิกแซกนะครับแล้วยังไงตอนนี้ช่องมันกระจัดกระจายไปเรื่อยเลยนะครับแล้วผมไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนนะตอนนี้เราเลือกไปที่ช่องนี้ก่อนละกันสองช่องแบบนอนเนาะสามร้อยคูปองเลยเหรอแอลเรื่องจัดแพงมากอืแล้วก็เกลือเหมือนกันครับถึงจะแพงแต่ก็ เกลือนะครับ โอ้ยเหลือ สองพันสองร้อย ปองแล้วทุกคนยังไงเนี่ยเราจะเหมาหรือไม่ไปครับสองช่องนี้ราคา สามพัน เฮ้ยไม่ใช่ครับราคาสามร้อยเก้าสิบแปดคูปองโอ้โหแพงมากเลยเนี่ยถ้าตีเป็นกับข้าวที่กินได้ทั้งอาทิตย์เลยนะครับแต่ว่าเรา โอเค แต่ว่าเรา มันยังไม่มาเนาะเออยังยังมันขู่เรามันอันนี้เฉยเออ warm ไง warm ไปครับสามช่องแบบเนาะเนาะ อ่าโหมาหมดเลยเนี่ยคือตอนนี้นะครับเราเหลือ หนึ่งพัน ปองสุดท้ายนะฮะ <laughs> กับอีกห้าช่องสุดท้ายเราตกช่องละสาโอ้โห สองร้อยเก้าสิบเก้าปองตกช่องละสองร้อยเก้าสิบเก้าปองเลยทุกคนดูดิโอ้โหโอ้โหถ้าเรากดสาม สามช่องนี้มันจะออกมาเลยหรือไม่ครับแต่ว่านะครับมันน่าจะเกินไปเดี๋ยวเราเอาช่องนี้ช่องนี้อ่าที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ตอนแรกเราเหลือช่องตรงนี้ไปไหมเออดูซิว่ามันจะได้ไหม ไป ลุย
Wow!
ผมว่าไม่ใช่ละนะเหลืออีกสี่ช่องสุดท้ายนะครับสี่ช่องในรังเพลิงให้มันรู้ไป สามร้อยสี่สิบเก้าโป my god โหแพงมาก โอ้โหมันทบไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายิ่งช่องที่สูงมักจะมีของดิด เนี่ยสูงเลยสูงสุดเลยอันนี้ สูงแบบสูงริ้วเลยนะครับ
Wow.
ผมบอกเลยนะถ้าผมเกลือนะครับผมไม่มีตังค์เติมนะทุกคน <laughs> บอกเลยว่าเป็นการสุ่มที่สุ่มเสี่ยงมากเราเหลืออีกสามช่องสุดท้ายกับสี่ร้อยกว่าปองนะครับเราเปิดได้แค่ช่องสุดท้ายแล้วทุกคนคือถ้าช่องนี้เกลือก็ไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ไหนเลยนะครับ สอบช่องสุดท้ายเรามีช่องสุดท้ายในรังเพลิง ขอละจีมอย่าทำร้ายกันเลยนะ ผมว่าทุกคนว่าช่องไหน ช่องนี้แหละผมว่ามันมา แบบเอนจอ Enjoy จริง <laughs> Enjoy จริงๆไอเกมนี้ไอเกมหัว อ่า เมื่อกี้เกมค้างนะทุกคนเป็นไรไม่รู้นะครับมาโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดช่องนี้กับช่องนี้กันนะครับรวมทั้งหมดแปดร้อยสี่สิบแปดปองนะเราจะเลือกช่องไหนระหว่างนี่กับนี่ครับผมขอเลือกช่องบนแล้วกัน นาคอสน่าจะชอบที่สูงๆนะโอ้ my god มาเลยครับ skin นาคอสผมไม่เหมาเว้ย ได้แล้ว skin นาคอส ไปแล้วครับ ดีใจไหมทุกคนดีใจกับผมเลยครับ รายการนี้เราไม่เหมานะครับผมบอกเลยว่าเราอยู่ในรายการอะไรรายการมูไว้ก่อนขอให้ไม่เหมานะ skin โกโจเราก็ไม่เหมา skin นี้เราก็ไม่เหมาเช่นกันขอบคุณแม่ครับเจมไปละจ้า ได้ skin นาคอสสุดเท่มาแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเอฟเฟกต์มันจะเท่สักแค่ไหนกันเชียววะนี่เลยครับ skin นาคอสบอกเลยว่าอือหือ โอ้โห เสียงเกมหายนะครับขอโทษเลยนะครับพอดีเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับเอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว skin นี้กันแบบสุดเท่ไปแล้ว อ่ะเจ้ยดูไงเป็นไงควงหอกสุดเท่เท่นี่กูนั่นมึงไม่ใช่นาคอสนะมึงคือซานีดะเนี่ยเออ ไปแล้วได้กรอบมาด้วยนะทุกคนแล้วอย่าลืมนะครับป้ายประกาศนะครับรับรางวัลทั้งหมดเลยนะครับไล่ skin เรียวมาของแถม skin ฟีนิกซ์ skin เออร์รอลนะครับ oh my god เยอะมากเลยของรางวัลนะครับโอเคขอบคุณแม่นะครับของแถมเยอะแยะมากมายนะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยเนี่ยนี่คือประกาศนะครับป้ายประกาศอีโมจงอีโมจิอู้
Wow.
รูปโปรไฟล์ขยงขยับด้วยเท่มากเลยอ่ะเออเฟี้ยวเหมือนกันด้วยเนี่ยเราเปลี่ยนเลยครับไม่เอาละโกโจเซนเซอือหือมีสายฟ้าฟาดล้อมรอบสุดเท่
Wow.
เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเลย <laughs> กูเปลี่ยนเลยละกัน โอ้โหเนี่ยเป็นรูปภาพแล้วมันเท่จริงๆเลยดูดิ เออเขาบอกว่าไม่เน้นเน้นไม่เน้นอันนี้นะครับ เน้นเน้นเท่ ไม่เน้นฝีมือเน้นเท่ไว้ก่อนนะครับ เออไปเดี๋ยวเรามารีวิว skin ใหม่กันนะครับ ว่ามันจะเฟี้ยวสักแค่ไหนอ๋อเขามีจงมูโมจิมาด้วยนะเดี๋ยวเราใช้เลยนะอิโมจิ